สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดู มะยมแดงนะคะ วันนี้มีลูกให้ชมให้โชว์แล้วนะคะ ลูกสุกแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บไปบ้างนะคะ มะยมแดงนี่มีประโยชน์เยอะนะคะ ทั้งเปลือกทั้งรากทั้งใบเขานะคะ ทั้งใบนี้เอาต้มนะคะ เก็บใบเขาไปต้ม กับ ใบของหมากผู้หมากเมียนะคะ ต้มอาบนะคะ แก้โรค หัดในเด็กได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะนี่ค่ะ ลูกสีแดงสดๆนะคะ จะเก็บเฉพาะสีแดงนะคะ เก็บกินแล้วก็เดี๋ยวนำเม็ดไปเพาะนะคะ นี่ค่ะ สีสดๆสวยๆลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีสีขาวๆนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ที่บ้านเราพยายามฝุ่นเยอะนะคะ สรรพคุณของเขาก็ดีมากนะคะ เปลือกของเขานี้ต้ม แก้ไข้ทับฤดูได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ใบของเขานี้นะคะ เก็บต้มผสมกับหมากผู้หมากเมียนะคะ แก้โรคหัดในเด็กนะคะผดผื่นคันได้นะคะ ตอนนี้ก็ล้างน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ หวานๆแบบนี้นะคะ หวานอร่อยมากเลยนะคะ แต่ต้องเป็นลูกสุกๆแท้ๆนะคะ ถ้าลูกไม่สุกก็จะออกรสเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเมล็ดของเขานะคะ ลูกนี้ได้2เมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเพาะต่อนะคะ เดี๋ยวขอชิมให้หมดก่อนนะคะ จะได้เม็ดเพาะเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเลยได้แค่6เมล็ดนะคะ7เมล็ดนะคะ เพราะว่า <coughs> บางลูกนะคะ จะมีเม็ดแค่เม็ดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเพาะไว้นะคะ เดี๋ยวหากระถางแป๊บ แต่เขาเป็นไม้ที่โตช้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ยากมาก ขนาดบาลางพยอม ตอนมา3รอบแล้วนะคะ ไม่สำเร็จเลยสักครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็ได้แต่เพาะเมล็ดอย่างเดียวนะคะ ก็มี FC แล้วก็ ผู้ที่มาเยือนบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็แบ่งปันไป เกือบหมดแล้วนะคะ ที่เพาะไว้ต้นก็ยังไม่โตนะคะ1 ปีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเขาไม่ เติบโตเท่าไหร่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเพาะไว้แบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ระยะ1 ปีนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาจะได้ลักษณะแค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะ ต้นจะไม่โตมากนะคะ นี่ค่ะ นี่คือระยะ1 ปีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แค่นี้เองนะคะ นี่คือ1 ปีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ต้นแค่นี้เองนะคะ คือเป็นไม้ที่โตยากมากนะคะ แมลงพยอมก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาขยายพันธุ์ยาก เขาถึงได้มีราคาแพงนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาเพาะมะยมแล้วก็ พาไปชิมนะคะ ที่ต้นนะคะ นี่ก็คือต้นมะยมแดงนะคะ ที่การเพาะเม็ดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ